ตี เป็นเกมเมอร์ก็หัดถนอมสายตาบ้างครับ สิ่งที่เราควรถนอมนะครับสายตากับสุขภาพสุขภาพมันทุกอาชีพไปแล้ว <laughs> อยากเล่นอะไร10กับเขาบ้างอ่ะเออกอดเฮ้ยผมควรแพ้ต้นเกมปะเราอย่าลืมว่าเออกอดเนี่ย มันมีโอกาสให้ตะหลิวหมายถึงว่ามันมีโอกาสให้ตะหลิวแต่ถ้าดาบรั่วมันให้อีกเราก็จะสไปไวขึ้นอีก โคเว่นอีกแล้ววะ เราไป cooking โคเว่นอะไรอีกอะอันจริงเหลือโคเว่นเว็กซ์ที่ผมยังไม่ได้เล่นขอโคเว่นก่อนแล้วกันผมไปเล่นเรือบองโคเว่นมาแล้วชนะเกฟชนะดิก็ตอนผมเล่น The Board Game ก็แพ้โคเว่นเรือบองมันแรงเกินไม่ใครหยิบแล้วมั่งโยเดนสตอรี่บิววอเตอร์คองคูเลอร์คองคูเลอร์คองคูเลอร์3คนพังคนหนึ่งคองคูเลอร์ในเก่งนะ แต่ว่าคุณควรได้อันแรกได้อันที่2มันช้าไป
NaKaMa 2025。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop ชัดยัง อันนี้ชัดยังว่าเราเล่นอะไรวะ2ตัวเลยเหรอ ตัวเลยเบ๋อ พีเวล โอ้โห ดุกน่าหยิบจัด มี ตัวใหญ่ เอ้ยเดี๋ยวได้อะไรลูกแก้วอ่ะ เหมือนจะได้แค่เงินปะ เหมือนจะได้แค่เงินนะครับ ไม่ได้ตะหลิวไม่ได้อะไร มันเป็น loot subscription นะผมเช็ค loot subscription เอ้ยพี่ดานอยากเล่นวะ เงินไปเงินจบจบ เงินจบจบ เงินจบจบผมมีแค่กันเบส เป็นกูเข้าเซิร์ฟหลักหรือยังก็เล่นเซิร์ฟหลักอยู่นะครับ ถ้า2ดาวก็ชัดแล้วครับก็นี่เล่นเซิร์ฟหลักอยู่ครับ ไม่ได้เล่น PB เข้าตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับได้พฤหัสที่ผ่านมาโอ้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  ผมเล่น Cypher ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเก่งทีหลังอีกทีอ่ะรอบนี้เป็นโคเว่นเลอบอง Cypher แบบสูตร Cypher สูตรนี้แรงกว่าเก่านะครับวิตอนเที่ยงเพิ่งได้ลองในโตพังโคตรโหดโคตรฟินโลจนพังสวัสดีน้องๆ reroll ด้วยครับเดี๋ยวผมจะ reroll ด้วยเกมนี้ผม reroll เลอบังโอ้กู๊ดกู๊ดลูสติกกู๊ดลอสเพราะเขาเวล3เขามีเคล4ตัวเดรเวนอีกตัว ผมต้อง40 บาทเนาะ36 37 อยากได้40 บาทไอ้นี่เรารอน้ำตาปะกันเบรกกับบูบับควรจะมี เช็คเช็คเช็คโอเคไม่มีใครอะไรแปลกๆหรือผมควรพีเวลเพื่อเซตวะคนดูเอาไงอะ มันพีเวลได้นะครับ แต่สุดท้ายเราก็เล่นรีโลเลอบ้องอยู่ดี พี ไฮโยนาคุณสเนป16 เดือนแล้วเข้าเที่ยงแซ่บๆครับดูนามาอย่าลืมเดือน17 18 19 20ด้วยครับน้ำตาน้ำตากาลิโอไม่กับน้ำตา มีตะหลิวว่ะผมว่าผมคือแต่ว่าผมออกผมไม่น่าได้ตะหลิวป่ะสองคนนี้เขาออกไปก่อนโอเคน้ำตาน้ำตา เฮ้ยไม่ได้น้ำตา <laughs> ล็อตก็ไม่ได้ หมัดไปแล้วกันโคเว่นเซตครับแบบชวอกิ้งเชิงซ้อนเซตนี้สนุกไหมก็สนุกดิเคยพูด <laughs> เบื่อคำถามพวกนี้วะก็สนุกครับสนุกครับมันก็สนุกขึ้นทุกเซตอะครับไม่มีเซตไหนถอยหลังกลางสุดคือเจ โกโลด เดโกโลด ไม่รู้ผมทาง โคเว่นเลอบังเช็ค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  ทุกคนยืนกันแน่นๆนะเท่าที่ดูยืนกันแน่นๆนะผมใส่แค่กันเบรกผมจะชนะปะชนะปะวะเฮ้ยตัวละครมันโยนลงไปอีกตัวนี่ว่าผมลืมใครเป็นโคเว่นเนี่ย ตัวไหนเนี่ย ตัวนี้เหรอตัวนี้ยืนตรงกลางไปยกหน้ามาอีกคันนี้30 เดือนแวะมาสมัครสมาชิก2 ปีครึ่งขอบคุณครับไปลืมเดือน30 32ใส่เพื่อพี่ <laughs> ไม่อยากแพ้ไง อยากแบบแพ้รัวๆไปก่อนอะอย่างน้อยแต้มเยอะๆมันก็เก่งกว่าปะวะนี่เล่นไม่ละเอียดนะทีโม่มึงนี่จะเล่นขี้โกงเดียวเลยนะฉุน ฉุนละฉุนละเช็ค เช็คเช็ค บ่อนี้กากอะแต่เขาชนะอยู่นะผมไม่สนแต้มก็ ถ้ามันได้เลอบัง ผมเคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งถ้าได้เลอบังช้าไม่สนแต้มถูกแล้วครับแต่นี้ผมได้ไวไงมันก็เล่นได้ทั้งสองเว็บทั้งสองรูปแบบผมแค่อยากได้แต้มเยอะๆด้วย <laughs> เดี๋ยวเว้นแม่งเควียงแบบไขว้ อ่ะเดี๋ยวด่าน3ต้องใส่ของแล้วนะเพราะว่ามันโหมดเพนปูอ่ะเขาใส่ของกันเยอะ ไอ้ด้านข้างนี่น้ำตากี่โมงครับ เวล6แล้วเวล6เดี๋ยวเราโลใช่ไหมผมไปนั่งดูไว้เนี่ยคนดูหมายถึงว่าเวลาตัดคลิปผมก็จะนั่งดูตัวเองใช่ป่ะมันมีรอบหนึ่งที่ผมรอ item อะไรไม่รู้อย่างหนึ่งรอตั้งแต่ด่าน27อะยันด่าน47มั้งไม่ได้ใช้ โคตรเชี่ยแบบการรอ item ชิ้นเดียวนี่คือแบบจะไปแล่ I am จะไปแล่ น้ำตามาแล้ว เนี่ยเห็นปะสุดท้ายคือกูได้บูบับเองอะ สุดท้ายแล้วอะไรใช้ง่ายเนี่ยเอจิตปะเอจิตใช้ง่ายสุดเพราะว่าอย่างน้อยยืนตรงกลางมันก็ยังยิงมาข้างหลังไอ้อย่างอื่นใช้ไอ้นี่ใช้ง่ายเหมือนกัน วีทรัลอะไรผมว่าเอจิตแล้วกัน เอ็กโค เฮ้ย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  เวกไม่เล่น เออบัง เราอย่าเพิ่งชนะได้ปะอันนี้เหลืออะไรนะเหลือล็อต เหลือล็อต สมาการหมุน item คือขยะอย่างหนึ่งครับหมุนอะไรก็ไม่ได้ <laughs> เหลือล็อตเหลือล็อตเหลือล็อตเฮ้ย เวอร์ไปเปล่า ได้เล่นเฉย ไม่อยากได้เลยเลยปะก็ขวาดีสุดอะ I for any เราเหลือกาลิโอ เก่งอยู่ปะนี่เก่งอยู่ปะ เก่งอยู่ปะ เราใส่จูกะเลตได้ยังเราใส่จูกะเลตได้ยังคำถาม <laughs> เฮ้ยผมว่าผมใส่แค่กันเบสว่ะไอ้นี่ไปใส่เอ็กโคแทนผมยังไม่อยากชนะผมยังไม่อยากชนะ ป้าอยากให้เล่น ผมยังไม่อยากชนะเว้ยผมว่าผมยื้อได้อีกผมยื้อได้อีกตัวละครมาเยอะละขอแพ้ด่าน2กับด่าน3รวดด่าน4เราเอาคืนแล้วก็ไปรับ5-5ทีเดียวจะได้มีคลิป Cypher รับ5-5ที <laughs> อาจจะได้มีคลิป Cypher รับ5-5คนอื่นเขาบ้างเฮ้ยกาลิโอมากาลิโอมา เวลฮัลโหลโวฮัลโหลฮะ2ดาวได้หรอพี่ชายมาทีหลังยืนไงอะ ไอ้เช่จริงเอจิตนี่ก็ใช้ยากเว้ย แล้วจริงๆใครควรตัวใหญ่ให้กาโลไปเลยก็ได้ Cypher 5-5ที่น้องๆอยากได้ <laughs> ถ้าผมพลาดชนะปุ๊บผมสลับของเอ็กโคมาที่เรือบังเลยนะเราชนะรัวๆไปเลยเฮ้ยชนะแล้วว่ะมาได้5-5เจอกันโอเคเราชนะละนี่เอ้ยไม่ต้องล็อกเลยเฮ้ยแต่มันมีวายอะช่างมันวายไม่สามไม่เป็นไรเซตนินจาเซตนินจาเซตนินจา เซตนินจา <laughs> โดนกูแล้วโดนกูแล้ว ผมไม่กล้าเสี่ยงหรอก5-5จะตายไม่เราเล่นชนะไงครับเล่นแบบชนะไปเรื่อยๆไม่ได้สนว่าแต้มจะเยอะขนาดไหนเราแค่เอาเยอะที่สุดเท่าที่เราจะเยอะได้โดนนะ โดนนะพวกคุณโดนนะครับพูดว่าพวกคุณโดนละ โคเว่น2เราก็เอาของมาให้ ก็ขัดหนึ่งเหรอวะ ไม่ต้องโลแล้วปะ ทีเดียว ได้ทีหนึ่ง <laughs> มันยืนได้แค่นี้วะ เฮ้ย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  ไอ้เชี่ยมันเชื่อมใครวะเนี่ย เหมือนจะเชื่อมเอ็กโคเลยคือผมอยากใช้เอจิตด้วยอ่ะไม่น่าหยิบเอจิตมาเลยวะใช้ยากชิบหาย อันนี้เหมือนไม่โดนเอ็กโคปะ <laughs> แต่ถ้าไม่โดนเอ็กโคเราก็แพ้ไงเราแพ้เราก็ได้แต้มเยอะไง เอ็กโคผม2ดาววะ เรา นี่ต้องนี่ต้องยืนอย่างนี้ นี่ได้แล้วได้แล้ว โอ้โหต้องเอาโลบังไปยืนแถว3อะนะสภาพมันแถว4ได้ไหมเนี่ยแถว4ไม่ได้เพราะยังไงมันก็นับว่าวายเป็นตัวตรงกลาง อ่ะอย่างนี้ทุบทิ้งครับเดี๋ยวรอก่อนครับเผื่อ รอด่าน47อะไรที่ไม่ต้องการค่อยทุบพร้อมกับมัน รอได้ไม่ต้องรีบรอได้เอาจริงดีสุดถ้า support อันเดียวต้องเป็นแบนชีเวลนะเรือบังเราจะได้ยืนสบายๆไม่โดนซีซีด้วย ซิกต้องซื้อไหมเนี่ยซื้อแล้วกัน อะไรรางวัลอะไรเก็บ <laughs> เก็บเธอไว้ในลิ้นชักอะเฮ้ยมาดีตัวเดียว <laughs> อยากขึ้นเวลแล้วอยากขึ้นเวลแล้วไม่อยากทำอะไรแล้วตอนนี้เก่งๆครับแต่ตัวท้ายต้องรีบมาหน่อยนะครับ <laughs> ตัวท้ายต้องรีบมาหน่อยนะ ฟรีโลตรงนี้น้อง อะไรเซรี2ตัวคือเชี่ยอะไรอะ ได้ตัว3 บาท เก็บเอาไว้ในลิ้นชัก ร้องไงเพลงนี้ไม่เอาแล้วรักแล <laughs> เราไม่มีตัดฮิวปะ ตัดฮิว บัตเตอร์เซตนินจา IE เดเว่นไปก่อนแล้วค่อยย้ายมา วอร์ม็อก <laughs> โดน 5-5 มีอยู่จริงครับคนดู สามารถสปิมละแบบสามารถสแปม NaKaMa 5-5 ได้เลยครับ ผมคือ Cypher 5-5 ฮัฟฟู ผมเองเราต้องโลต่อนะครับ โอ้โหเอาเงินได้เลยนะเนี่ย เงินหรือ artifact วะ เงินเอามาทำอะไรอ่ะเงินมันก็ได้แค่ roll ป่ะแต่สุดท้ายเราก็ roll อยู่ดีอ่ะถ้า roll คือมันเอาไว้ artifact อะ <laughs> คือผมต้อง roll 3ดาวเพิ่ม เฮ้ย Striker ไอ้นี่ได้ใช่ไหมไอ้ Flicker Blade Striker เลยวะแต่ Flicker Blade อันนี้ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นสามเหลี่ยมเลย เซตนินจา2ดาวเวล7ผมต้องการกาลิโอ3ดาวอีกตัวครับ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการผมเลยอยาก roll เวล7ต่อปกติ55แต่เป็นฮิต5ครับ <laughs> IE เซตไหมก็ย้ายได้ถ้าจะย้ายเดี๋ยวย้ายครับเพราะมัน2ดาวแล้ว มันครับมันจวดจวดจวดเอาเซตขึ้นบนแทนไวไหมมันอะไรก็ได้แล้วครับเราคนเล่นเก่งทั้งหลายไม่รับครับไม่รับมันต้องกดไลค์เก็บทั้งหมดไม่รับครับ 5-5 เท่านั้นครับ 5-5 เท่านั้นที่จะหยุดไอ้ NaKaMa ได้ อี <laughs> ไปครับไปครับมีแค่5-5นะจะหยุดเราได้จะแท็กเราว่า5-5ไป เวโก้อะไรน้อง เหลือบางพี่ยิงล้มหมดอ่ะ <laughs> นี่ผมแทบจะยังไม่ติดไอ้นั่นเลยอะชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะแล้วไอโฟนที่ไอได้ใช้ไหมเนี่ย unit กูตายไหมเนี่ยเฮ้ยช่างแม่ง ตอนแรกกะมาจะแพ้มันไม่แพ้แล้วชนะรัว เหลือของแท้งนะของแท้งมันไม่มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมไปรอ wave ไอ้นี่แล้วกันมันเหลือแต่ของเดเว่นนะถ้าเราจะใส่เดเว่นกุนซูแล้วเหลืออะไรอะเหลือไอ้นี่ไงผ้าคลุมโอเคไปแล้ว น้ำตากาลิโอชดาบเดเว่น เชนเบกก็ได้ครับ จะหาของแท้งให้กาลิโอคนไฟลุกเขาเล่นเลยฟีโดฟีโดรีโล ฟีโดรีโลจะมาไหวอะไรผม ขอถาม <laughs> ผมขอถามว่าคุณมาไหวอะไรผมไอ้ดีเดี๋ยว47ผมตีไอ้นี่ทิ้งนะมันยืนยากอะไม่อยากให้เรือบังยืนแถวแถว3อะอยากให้เรือบังยืนแถว4อยู่ตอนนี้มันยืนแถว4ได้ปะไอ้ซามิล่า2ดาวเวลอะไรเนี่ย เอาเวล9คองคูเลอร์สตรีทเดมอน เนี่ยยืนแถว3เราโดนโคโบโกะยกเลยโคตรทุเรศเลย <laughs> คนดูผมยื้อถึงดากอนลอดยังดากอนลอด8วิอ่ะ <laughs> มันต้องรอ8วิเพื่อติดดากอนลอดนะเมื่อกี้ติดยังเนี่ยแม่งเอ้ยไวจัด เวลฮัลโหล โวฮัลโหล กาลิโอขาด2 Cypher ชนะไม่มี augment น้องๆร้องแล้วนะครับก็ปล่อยน้องๆร้องไปครับปล่อยน้องๆเขางอแงไปน้องๆเขาคิดได้แค่นั้นแหละครับยืนแถว4ได้ไหมเนี่ย ได้ละยืนแถว4ได้ละแต่ว่า คนได้รับ buff มันจะน้อยลงอะ เนี่ยมันจะเป็นแค่นี้แถว3มันทุเรศเกินอะมันโดนซีซีอะ อันนี้ฟีเดลนี่ฟีเดลยังไม่3ผมว่าเขาสู้ผมไม่ได้นะ หรือต่อให้ฟีเดล3ก็สู้ผมไม่ได้ปะ เฮ้ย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 เหมือนเราจะแพ้เหมือนเราจะแพ้ <laughs> เหมือนเราจะแพ้แปลว่าเก็บข้อมูลครับ เก็บเอาไว้ในลิ้นชักครับ ไม่เอาแล้วรักแร้
Let's admire me for a bit.
เอ้ยแค่ตัวเดียวฮัลโหล กีด damage ผมเท่าไหร่ 25K เลย ใช่ครับเจอกันด่าน55 55 you know what I'm say เออสบายสบาย น้ำตาสวยวอร์ม็อก นี่ แล้วผมก็ตีอันนี้ทิ้ง โอ้โหของดีเนี่ยแต่ว่า ต้องไปบัฟให้เสร็จสบายสบายนะครับอะไรเซตนินจาอะไร เบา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 มากน้องเบา <laughs> กระเร็วพี่สามด้วย <laughs> 500เหรอคนดูละ500มันมีรางวัลไอ้นั่นนี่ใช่ปะรางวัลที่เราแบบที่เราไม่อยากได้
Let's admire me.
เติมซิกลงไปอันนี้จริงๆแม่งเอามา buff เรือบังได้นะเนี่ยบังดูดเลือดแรงขึ้น ผมว่า เดี๋ยวนะ ผมว่าอย่างนี้ปะ อ่ะ อย่างนี้เพราะว่าผม buff ทั้งเซตแล้วก็เรือบังเอาดูดเลือดแรงขึ้น500เนี่ยเอาพันหา วาย4ดาวมัน550เนี่ย เฮ้ยจริงๆ5เอ้ยผมจริงๆผมอยากได้แค่500อ่ะ500ที่ได้ตังอ่ะตัง item ตาสัญลักษณ์ก็ได้เล่นได้หมดอ่ะ ตอนนี้คือเราเล่นได้หมดอ่ะ นี่แรงมากเลย เฮ้ยมันจะถึง550เอานะเนี่ย500พอแล้ว550อ่ะมีอันเดียวที่หา ผมพูดแค่เนี้ย ถ้า510มีอันเดียวที่หาแล้วไม่อยากได้ด้วย แต่ถามว่าได้มาแล้วชนะต่อไหมก็มันก็ชนะต่ออยู่ดีนั่นแหละครับ ฮัลโหล Y3 ไม่ได้สิ อาจจะหาจริงให้พี่ได้เดินสะดวกขอ5ถ้า500ก็เอ้ยอันนี้เฟเดล3เราไหวยัง ตอนนี้เราแรงเท่าไหร่ เราแรงแค่459นะครับเดี๋ยวมาดูว่าหลังจากรับ Cypher เราจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่หลังจากรับ Cypher เลอบังจะแรงกว่านี้นะครับนี่เรายังไม่รับนะครับฟีเดลตายไปแล้วครับ <laughs> ฟีเดลโดน loop กาลิโอผมซีซีตายไปแล้วไม่ได้เล่น ถึงนะเนี่ยถึงว่าค่า550พอดีเป๊ะ <laughs> เป๊ะ ไอ้เหี้ยพอดีเป๊ะ หยิบเดเว่นได้ปะเพราะเราไม่มีเจาะเวทด้วยอะไรก็ได้อะครับเอ้ยมันแย่งผมไปอะ คนดู อะไรก็ได้ที่ อะไรก็ได้ที่ อย่า นั่นแหละอะไรก็ได้สวย สวยสวย เดี๋ยวผมดุบเดเว่น3ก่อน อันนี้เราลงตัวละครเพิ่มได้ เราได้แท็กมา ทีนี้เรามีดุบกี่อันนะเรามีดุบอีกกี่อันนะ1 2 3 4 5ดุบอีก5อัน3 4 5 6 7 8 9โอเค ของดีนี่ของดีแล้วดูเรือบังครับเมื่อกี้แรงเท่าไหร่ครับเรือบังกลายเป็นลูกละ400เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เท่าไหร่นะจำไม่เห็นได้เลย อันนี้ลูกละ500 578นะครับลูกละนะครับ ย้ำว่าลูกละ ฝนดาวตกอะไร มึงรู้จักปืนกลป่ะไอสัตว์ <laughs> มึงฝนดาวตกอะไรไอ้เหี้ยมึงรู้จักปืนกลปะ ปืนกลแบบเปรี้ย เปรี้ยโฟที่เหลือเหลืออะไรมั่ง เหลือโยโดลอด โยโดไนโต คองคูเลอร์เวล10แล้วอะเขาน่าจะทำซามิล่า3นะผมน่าจะต้องดักซามิล่า แล้วก็ฟีโดรีโลจากปืนกลป่ะครับมีโอกาส4บาท5บาท3ไหมดุ๊บเราได้มาแค่2อันเองอะสุดท้ายเราก็ต้องขึ้นเลเวลอยู่ดีครับตอนนี้ปัญหาคือผมต้องขึ้นเลเวล9เลเวล10แต่หาตัวมันแพง strategist คองคูเลอร์อะไร อะไร <laughs> มึงชนะกูได้ก็แค่ซามิล่า3อะ พูดแค่นี้ไอบอร์ดสเตติไอบอร์ด ไอไม่ใช่ strategist ขออภัยบอร์ดสตรีทเดมอนอะสตรีทเดมอนชนะผมได้แค่ซามิล่า3แค่นั้นนะครับเวลหน้าริวหน้าหรือเนโกะเนโกะดิลงริวหน้าเพื่ออะไรเอาอันนี้ เอาอันนี้มาเหรอ ก็ได้ครับก็ได้ครับก็ได้ครับได้ครับได้ครับอุ้ยน้องเอ็นมา26เดือนขอบคุณครับเดือน27 28 29ได้ครับ เติมอุ้ย อุ้ยเชี่ยดีนะกูได้ดีนะผมได้ซามิล่ามา ไอสัตว์ถ้าไอ้เชี่ยนั่นได้ซามิล่ากูแพ้เลยนะล่ะ ป้าน่ากลัวมาก ไอ้เชี่ยน่ากลัวมากครับ ผมขอยาม เชี่ยน่ากลัวมากแบน3แบน3ไหวผมบอกว่า มาดูกันเกมปรับสมดุล รูซับมันให้5 บาท2ดาวมานะเมื่อกี้ เชี่ยถ้าแม่งให้ซามิล่าฝั่งนู้นผมระเบิดแล้วอะ ฟิโดสติ๊ก เอาจีเอาดีๆเอาดีๆฟิโดสติ๊ก เฮ้ยผมอยากรู้ว่าผมไหวแบน3ป่าวะไม่ใช่อยากรู้วะ ขอเจอหน่อยได้ปะ ฉันสิขอเจอนายได้ไหมผมมั่นใจว่าผมไหวโยเดนลอร์ดเว้ยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวคุณดู เดี๋ยวคุณดู โยเดนลอร์ด อย่างนั้นน่ะเหรอ โยเดนลอร์ดอย่างนั้นน่ะเหรอผมคิดว่าผมไหวนะไหวป่าวะเราอาจจะมั่นใจเกินไปเฮ้ยมันมียิงมานะ ไม่ใช่แล้วเราย้ายไม่ได้เด้อ โยเดนลอร์ดไม่มีโอ้โห กำลังจะบอกว่าโยเดนลอร์ดไม่มีเร่งมานาไม่ไหวว่ะน้อง รอบหน้ายังแพ้ได้อยู่ปะรอบหน้าแพ้ผมขึ้น 10ซาเมล่าผมต้องกำทิ้งไว้ใช่ไหม ผมขายซาเมล่าไม่ได้ เชื่อยิงมานานี่กูย้ายไงวะเนี่ยแต่ผมไม่ได้เจอคนยิงมานาแล้วอะอันนี้ผมเจอแบนเซต3ดาวสู้ได้เหรอเอ้าทำไมเจอ3แล้ว แล้วกูก็โดนยิงมานา3-2เย็ดลู่ โอ้โห สุ่มแม่นจังวะโดนหัวกูคนเดียว บอร์ดแบนผมก็สู้ไม่ได้แล้วนะเพราะแบนก็ยังชนะอยู่โคบูหยิบโคบู เดี๋ยวดุบ3 บาททิ้งดิ ขายไม่ได้ช่างแม่งรวมร่างไปก็ได้ อะไรเราใกล้สุดอะคือเซตนินจาใช่ไหม
Our deeds shape the future.
ผมลืมซื้อแซกว่ะ เซตขาดกี่ตัว ซื้อไม่ทัน ผมตายแล้วนะเนี่ย โอ้โหแล้วสเมล่าล้วงคืออะไรวะน่ะสเมล่าตาย อุ้ยเชี่ย ไอ้เชี่ยเกือบชนะ3 4 5 6 7โอ้โหไม่เจอเพิ่มเลยวะแพ้แล้วอะเดี๋ยวกันนะเชี่ยกูย้ายยังไงวะ ย้ายไม่ได้วะคนดู เราแพ้แล้ว <laughs> เอ้ยแต่ไม่โดนปะ โดนปะเนี่ย ไม่โดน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  โยเดอร์ลอด โอ้โหทำไมโยเดอร์ลอดคนนี้มันสุ่มแม่นจังวะ ตอนกูเล่นกูไม่เห็นสุ่มโดนตัว carry เลยชิบหาย ใครชนะอยู่อะแบน3ดาวชนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> เมื่อกี้เห็นอะไรปะครับ เห็นอะไรปะพวกคุณเห็นอะไรปะ แต่มันไม่โดนนะ โอเคเราเหลือเซต อีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ย ทำไมมันเดินหลบเฉยเลยอะคืออะไรอะโคตรไม่เข้าใจเลยอะ
No one underestimates Ningo.
เซตอยู่ไหนอะ เฮ้ยผมลืมซื้อซามิล่าอีกแล้ว ไอ้เชี่ยโลข้ามเซต ว้า โลมันไปหน่อยน้อง เมื่อกี้ตังมันไม่เหลือแสงมันเลยไม่ขึ้นไงโลมันไปหน่อย นี่แต่ภาพเมื่อกี้ตลกมากเลยวะ ภาพที่ฝนดาวตกล่วงลงมาแล้ว มันเดินหลบ ทุเรศมากอ่ะก็คือ skill เวก้ามันไม่ได้ aim skill เวก้าโยเดนลอดอ่ะมันไม่ได้ aimbot ใช่ไหมครับมันจะหล่นตรงพื้น <laughs> แล้วเซตมันเดินไอ้เชี่ยมันไม่โดนสักเม็ดเลยอ่ะแสดงว่าถ้าเรามี artifact วิ่งเร็วอ่ะแล้วเป็นตัวตีใกล้อ่ะเท่ากับเวก้ายิงไม่โดนป่ะเพราะมันเดินหลบเดินหลบ เซตมันเดินชิวๆ ไอ้ปื้มเซตพี่เดินชิวปะ
ไม่ไอชิวไม่เท่าไหร่นายไม่ซื้อ
มันโลมันเกินนะทำไมอ่ะ
นี่โรมันคาทอลิก
อ้าวโธ่ นี่มันโลมันโทษได้ปะ
โอ้
ทำไมไม่มี4 บาท3ดาวแล้วทำไม
โห ก็เดินหลบไม่ได้ไง
โธ่ Cypher รับ 5-5 น่ะมีอยู่จริงนี่ชื่อคลิปก่อนไอ้ผมมัวแต่ผมลืมดักแบนนะเพราะว่ามัวแต่ panic ซามิล่าจริงๆเราดักแบนมันน่าจะง่ายกว่าไม่โดนแบน3ก็น่าจะมีภาพอยู่แต่ภาพสุดท้ายจริงๆแล้วเราควรจะที่3ใช่ไหมเพราะว่า
พี่เซนหลบได้ จ่อจ่อจ่อ
เราควรจะที่3ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเราเจอร่างปลอมอยู่ด้านหลอดอยู่ด้านหลอดไปเจอแบนอยู่ด้านหลอดสู้แบนไม่ได้เพราะมันเป็นแบน Conqueror มันแรงนอกจากแบน3แล้วมันเป็น Conqueror ด้วยอยู่ด้านหลอดปิดไม่ทันแต่เซตพี่เป็นไงปื้ม
6ตัว
เดินชิวๆอ่ะ
ไม่เซต6ตัว
อ๋อ ขัดหนึ่งมีรูป2อันไม่ใช้ด้วยควาย
เมื่อวานเล่นแล้วโอ้ยทำไมมัน
Baby, you think you're cool, bulletproof, but if you're